เคยไหมคะ ตื่นเช้ามา แล้วปวดหลังปวดคอ ทั้งที่ก็คิดว่าพักผ่อนเต็มที่แล้ว จริงๆ แล้วตัวปัญหาอาจเป็นที่นอนของเรานี่แหละค่ะ ที่นอนยางพารา ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ช่วยรองรับสรีระได้ดี มีความนุ่มเด้ง ระบายอากาศได้ และช่วยลดอาการปวดหลัง แต่ก็มีหลายยี่ห้อมากจนเลือกไม่ถูกใช่ไหมคะ คลิปนี้เราจะพาไปดูว่าที่นอนยางพารารุ่นไหนคุ้มที่สุด ทั้งสำหรับคนนอนปวดหลัง คนเหงื่อออกง่าย และคนชอบนอนที่นอนแบบแน่นหรือแบบนุ่ม เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังจะเปลี่ยนที่นอนใหม่ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับแรก ที่นอนยางพารา nooz รุ่น sunnyevo เป็นที่นอนที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้นอนสบาย และรองรับสรีระอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยวัสดุยางพาราธรรมชาติ ผสานโฟมเทคโนโลยีที่ช่วยกระจายน้ำหนัก ลดแรงกดทับ และยังช่วยให้กระดูกสันหลังจัดอยู่ในแนวที่ถูกต้อง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการบอกลาการปวดหลังจากที่นอนเดิม ที่นอนยางพารารุ่นนี้ผลิตจากวัสดุยางพาราธรรมชาติแท้ 100% รองรับสรีระได้ดี คืนตัวไว ไม่ยุบตัวเป็นแอ่ง มีโครงสร้าง 5 ชั้น ช่วยกระจายน้ำหนัก ลดแรงกดทับ ลดอาการปวดหลังตอนตื่นนอนได้ดี มาพร้อมโฟม Evo Cool ช่วยระบายอากาศและควบคุมอุณหภูมิ ไม่สะสมความร้อนขณะนอนหลับ นอกจากนี้ยังมี Comfort Core Charcoal Foam ที่ผสมด้วย charcoal เพื่อช่วยลดเชื้อราและแบคทีเรีย เหมาะสำหรับคนเป็นภูมิแพ้ ตัวที่นอนให้สัมผัสหนุ่มแน่นไม่แข็งหรือยวบเกินไป นอนสบาย และยังรองรับทุกท่วงท่าการนอนได้เป็นอย่างดีมากๆด้วยค่ะ อันดับที่ 2 ที่นอนยางพารา Sleep Happy รุ่น Element Series ออกแบบมาเพื่อการนอนหลับที่สบาย และรองรับสรีระอย่างถูกต้อง ด้วยยางพาราธรรมชาติแท้ทำให้ไม่มีกลิ่นยาง และช่วยลดอาการภูมิแพ้ได้ดี ผสานชั้นโฟมคุณภาพสูง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีอาการปวดหลัง หรือพักผ่อนไม่เพียงพอจากที่นอนเดิม ที่นอนรุ่นนี้ทำจากยางพาราธรรมชาติแท้ สกัดโปรตีนออก รองรับสรีระได้ดี ลดปวดหลัง และไม่ก่อให้เกิดกลิ่นอับ มาพร้อมชั้น charcoal foam และ Open Cell Latex ช่วยในการระบายอากาศ ลดความอับชื้น และเชื้อรา เหมาะสำหรับผู้เป็นภูมิแพ้ อีกทั้งยังช่วยจัดเรียงแนวกระดูกสันหลังให้ตรง ลดอาการปวดเมื่อยจากออฟฟิศซินโดรม ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะตัวที่นอนยังมี Pressure Relief Foam ที่ช่วยกระจายน้ำหนัก ลดแรงกดทับ และลดแรงสั่นสะเทือนขณะนอนได้ดี พร้อมผ้าหุ้ม Feather Fabric ให้ความนุ่มสบาย ไม่ระคายผิว พร้อมชั้นกันลื่นด้านล่าง ช่วยให้ที่นอนไม่ขยับขณะใช้งาน ทำให้หลับลึกสบายตลอดคืนอีกด้วยค่ะ อันดับที่ 3 ที่นอนยางพารา solomon รุ่นซันชายออกแบบมาเพื่อให้การนอนเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนอย่างแท้จริง ด้วยวัสดุยางพาราธรรมชาติที่ช่วยรองรับสรีระทั้ง 7 ส่วนของร่างกาย ทำให้หลับลึกและสบายมากขึ้น โครงสร้างภายในประกอบด้วยวัสดุคุณภาพ 5 ชั้น ตั้งแต่ผ้าคลุมที่ระบายอากาศ ไปจนถึงเจล cooling และชั้นฐานไม้ไผ่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการที่นอนนุ่มแน่น ช่วยแก้ปัญหาปวดหลังจากการนอนผิดท่าได้ดี ที่นอนยางพารารุ่นนี้รองรับสรีระ 7 จุด ช่วยลดแรงกดทับ บรรเทาอาการปวดหลัง และช่วยจัดแนวกระดูกสันหลังให้ถูกต้อง มาพร้อม Natural Latex ยางพาราแท้ยืดหยุ่นสูง รองรับน้ำหนักได้ดี ไม่ยุบเป็นแอ่ง มี Cooling Gel Base ระบายความร้อนและรักษาอุณหภูมิให้สบายตลอดคืน มี Soft Charcoal ลดการสะสมของเชื้อรา แบคทีเรีย และกลิ่นไม่พึงประสงค์ นอกจากนี้ผ้าหุ้มยังกันลื่น สามารถถอดซักได้ ระบายอากาศได้ดี เหมาะสำหรับผู้เป็นภูมิแพ้มากๆอีกด้วยนะคะ อันดับที่ 4 ที่นอนยางพารา Morning Sleep รุ่น Latex Elite คือที่นอนไฮบริดที่รวมความยืดหยุ่นของยางพารา แท้เข้ากับระบบ Pocket Spring Premium ช่วยรองรับสรีระได้ดีทุกส่วน ลดแรงกดทับ และลดการสั่นสะเทือนเมื่อพลิกตัว โดยไม่รบกวนผู้ที่นอนข้างๆ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการยกระดับคุณภาพการนอนในงบที่คุ้มค่า ที่นอนรุ่นนี้เป็นที่นอนยางพาราแท้แบบ Open Cell ช่วยรองรับเฉพาะจุด ลดปวดหลังและกระจายแรงกดทับได้ดี มีระบบ Pocket Spring Elite Plus แยกอิสระ ลดแรงสั่นสะเทือนและ support น้ำหนักอย่างสมดุล มาพร้อมผ้าหุ้ม Comfort Biz Air Fabric เย็นสบาย ระบายอากาศได้ดี ไม่อมความร้อนขณะนอน มีโครงสร้าง 7 ชั้น ช่วยจัดแนวกระดูกสันหลังให้ตรง และลดอาการเมื่อยล้าเมื่อตื่นนอน ตัวที่นอนมีความหนา 8 นิ้ว ให้สัมผัสที่นุ่มแน่น รองรับน้ำหนักได้ดีทุกสรีระในราคาคุ้มค่ามากๆอีกด้วยนะคะ อันดับที่ 5 ที่นอนยางพารา lunio รุ่น Gen 4 เป็นที่นอนยางพาราแท้ระดับพรีเมียม ที่ออกแบบด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย ช่วยปรับสมดุลอุณหภูมิ ลดความร้อนสะสม และให้ความเย็นสบายมากขึ้น ระหว่างนอนหลับด้วยโครงสร้างภายใน 7 ชั้น ช่วยลดแรงกดทับ รองรับสรีระได้ดีทำให้หลับลึกและพักผ่อนได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ที่นอนยางพารารุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยีควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ ช่วยเพิ่มความเย็นและระบายความร้อนส่วนเกินได้ดี มีเทคโนโลยี Zero Pressure รองรับสรีระ ลดแรงกดทับ ทำให้นอนสบายและลดอาการเมื่อยล้า มีโครงสร้าง Hexa Grid Pro และ Lunio Smart Stabilizer Base ช่วยกระจายน้ำหนัก และคงความมั่นคง ขณะนอนหลับ พร้อมผ้าคลุม Smart Cooling Fabric และชั้น Memory Foam ระบายอากาศ ช่วยให้หลับสบายไม่อับร้อน ป้องกันไรฝุ่น แบคทีเรีย และเชื้อรา เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการอัปเกรดคุณภาพการนอนอย่างแท้จริง อันดับที่ 6 ที่นอนยางพารา Lotus Microlatextopper คือท็อปเปอร์ยางพาราแท้ที่ผลิตด้วยกระบวนการอัดแน่นจากประเทศเบลเยียม ให้สัมผัสหนุ่มแน่น รองรับสรีระได้ดี และช่วยลดอาการปวดหลัง เหมาะสำหรับวางบนที่นอนเดิม เพื่อเพิ่มความสบาย หรือใช้ปูนอนบนพื้นก็ได้นะคะ ที่นอนยางพารารุ่นนี้มีความหนาให้เลือกตั้งแต่ 2 นิ้ว 3 นิ้ว และ 4 นิ้ว พร้อมสีและความนุ่มแน่นที่แตกต่างกัน ทั้งนุ่มสบาย นุ่มแน่น และแน่นสบาย ผลิตจากยางพาราคุณภาพสูง มีความยืดหยุ่น รองรับสรีระได้ดี ช่วยลดอาการปวดหลัง มีโครงสร้างที่อัดแน่น ม้วนเก็บได้โดยไม่หัก และเคลื่อนย้ายได้สะดวก ช่วยเพิ่มความนุ่มให้ที่นอนเดิม หรือใช้ปูนอนบนพื้นได้อเนกประสงค์ตามความต้องการ พร้อมผ้าหุ้มป้องกันไรฝุ่นและภูมิแพ้ เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้ง่าย และต้องการดูแลสุขภาพการนอนมากๆอีกด้วยค่ะ อันดับที่ 7 ที่นอนยางพารา lunio รุ่นไลโป เป็นที่นอนยางพาราแท้ ที่ผสานนวัตกรรมแบบไร้สปริง ช่วยรองรับสรีระได้อย่างแม่นยำ เหมาะกับผู้ที่ต้องการที่นอนที่มีความนุ่มแน่นแบบพรีเมียม และต้องการดูแลสุขภาพการนอนอย่างจริงจัง ที่นอนยางพารารุ่นนี้ผลิตจากยางพาราแท้ 100% มีความยืดหยุ่นสูง รองรับสรีระลดอาการปวดเมื่อยได้ดี มีชั้นโฟมกราฟีน 7 โซน รองรับน้ำหนักเฉพาะจุดยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้อย่างเหมาะสม ผ้าคลุมทำจากใยไผ่ ระบายอากาศได้ดี ลดแบคทีเรียและไรฝุ่น เหมาะสำหรับผู้แพ้ง่าย นอกจากนี้ยังมาพร้อม Diamond Fusion Technology ช่วยเพิ่มความเย็น ลดความร้อนสะสม ทำให้นอนหลับได้ลึก ตัวที่นอนมีฐานกันลื่น และผ้าหุ้มโปเอตทำให้ที่นอนไม่เคลื่อน และใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นอีกด้วยค่ะ อันดับที่ 8 ที่นอนยางพารา solomon รุ่นโคโค่ ออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนอย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยวัสดุจากธรรมชาติผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อช่วยรองรับสรีระได้แนบสนิทและลดอาการปวดหลังที่เกิดจากการนอนผิดท่า โครงสร้างเป็นวัสดุคุณภาพทั้งหมด ช่วยให้ที่นอนรุ่นนี้มีความยืดหยุ่นสูง ระบายอากาศได้ดี และไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ที่นอนยางพารารุ่นนี้ทำจากยางพาราธรรมชาติแท้ 100% รองรับสรีระ 7 โซน ลดอาการปวดหลัง และช่วยจัดแนวกระดูกให้ถูกต้อง มาพร้อม soft charcoal จากถ่านไม้ไผ่ ช่วยยับยั้งเชื้อรา แบคทีเรีย และลดกลิ่นอับในที่นอน มีผ้าหุ้ม Allergy Protection Air Foul Fabric มีความนุ่มไม่ระคายผิว และระบายอากาศได้ดี มีโครงสร้างหนา 9 นิ้ว ใช้วัสดุทนทานให้สัมผัสหนุ่มแน่น รองรับสรีระได้ดีทุกท่วงท่า เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการอัปเกรดคุณภาพการนอนให้ดียิ่งขึ้น อย่างเห็นผลได้ชัดเจน อันดับที่ 9 ที่นอนยางพารา nooz รุ่น Cloudhelix ที่นอนยางพาราไฮบริดที่ผสานยางพาราธรรมชาติแท้ เข้ากับ pocket spring คุณภาพสูง เพื่อให้การรองรับสรีระเป็นไปอย่างสมดุล นุ่มเด้ง และลดอาการปวดหลังได้ดีเยี่ยม เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบความนุ่มแบบพรีเมียม แต่ยังต้องการแรง support ที่แน่นกระชับ ที่นอนรุ่นนี้เป็นที่นอนยางพาราแท้ ผสาน pocket spring แยกอิสระ รองรับสรีระแนบตัว ลดอาการปวดหลังได้ดี ผ้าหุ้มแบบ cooling และไฟเบอร์ไม้ไผ่ ให้สัมผัสเย็นนุ่ม และไม่ก่อให้เกิดการระคายผิว มี pillow top เสริมด้านบน ให้ความนุ่มสบายเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับคนชอบที่นอนนุ่มเด้ง ตัวที่นอนช่วยลดแรงสั่นสะเทือน ไม่รบกวนคนนอนข้างๆ พร้อมป้องกันแบคทีเรียและไรฝุ่น นอกจากนี้ยังมาพร้อมดีไซน์เรียบหรูทันสมัย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการที่นอนดีไซน์สวย เทคโนโลยีครบในราคาที่คุ้มค่ามากๆค่ะ อันดับที่ 10 ที่นอนยางพารา wellplus รุ่น Pollux เป็นที่นอนยางพาราธรรมชาติที่ให้สัมผัสแน่นแข็ง รองรับสรีระอย่างมั่นคง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดอาการปวดหลังจากการนอนผิดท่า ที่นอนมีความยืดหยุ่นสูง กระจายน้ำหนักได้ดี และไม่ยุบตัวง่าย ที่นอนรุ่นนี้ทำจากยางพาราธรรมชาติแท้ รองรับสรีระได้ดี ลดอาการปวดหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ้าคลุมเป็นผ้าฝ้ายอิตาลี ให้สัมผัสนุ่ม ระบายอากาศได้ดี ไม่อับร้อน มีตัวเลือกเนื้อสัมผัสทั้งแบบยางพาราแท้ ยางพาราอัด และยางสังเคราะห์แน่นแข็ง อีกทั้งยังสามารถเลือกความหนาได้ ตั้งแต่ 4 นิ้ว 6 นิ้ว และ 8 นิ้ว เพื่อรองรับความต้องการในการนอนที่แตกต่างกันของผู้ใช้งาน และยังมีให้เลือกครบทุกขนาด ตั้งแต่ขนาด 3 ฟุต 3.5 ฟุต 5 ฟุต และ 6 ฟุต เหมาะกับทุกพื้นที่และทุกสไตล์การใช้งานอีกด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับที่นอนยางพาราที่น่าสนใจในตอนนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ เลือกที่นอนยางพาราที่ถูกใจได้ง่ายขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ